จีนเนี่ยเวลาเขาทำอะไรเนี่ยนะฮะใหญ่โตมโหฬารเหลือเกินนะฮะ แบรนด์เสื้อผ้าที่ขายดีกว่า Zara ขายดีกว่า เอช แอนด์ เอ็ม ในสหรัฐอเมริกาเป็นของคนจีน SHEIN กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กโอ้โหบริษัทอะไรมีมูลค่าตั้งสามล้านล้านเท่ากับปีงบประมาณประเทศไทยสูสีกันเลยนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยสถานีบริการน้ำมัน พี ที จีนเนี่ยเวลาเขาทำอะไรเนี่ยนะฮะใหญ่โตมโหฬารเหลือเกินนะฮะ แบรนด์เสื้อผ้าที่ขายดีกว่า Zara ขายดีกว่า เอช แอนด์ เอ็ม ในสหรัฐอเมริกาเป็นของคนจีน SHEIN กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กโอ้โหบริษัทอะไรมีมูลค่าตั้งสามล้านล้านเท่ากับปีงบประมาณประเทศไทยสูสีกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ออกมาในช่วงเช้าวันนี้นะฮะและนี่ก็ทำให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเสื้อผ้าแฟชั่นในยุคสมัยที่บอกว่าวันนี้คนไม่ต้องการรายละเอียดมากอะไรไปกว่าเรื่องของการใส่ง่ายสะดวกบางเบากระชับราคาถูกและถูกสุดได้รับรองซื้อทันทีและจะผูกติดกับแบรนด์แบรนด์นั้นไปเลยนะครับก็เลยทำให้ในยุคประมาณเกือบ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเนี่ยก็จะเกิดแบรนด์ร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นที่เป็นเครือข่ายเยอะแยะมากมายนะครับจับกลุ่มที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นทั้ง Zara ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เอช แอนด์ เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Uniqlo นะครับไม่ว่าจะเป็น จี ยู อะไรต่างๆแล้วก็ล่าสุดก็เกิดแบรนด์ที่มีชื่อว่า SHEIN SHEIN นี่ก็พูดตรง She ที่แปลว่าเธอเนี่ย In ที่แปลว่าเข้าไปข้างในเนี่ยนะ SHEIN เนี่ยนะครับ SHEIN ก็เป็นข่าวฮือฮาขึ้นมาใหญ่โตในช่วงเช้านี้นะครับคืองี้ฮะ SHEIN เนี่ยนะฮะก่อตั้งโดยคนจีน นะคนที่เป็นประธานเจ้าที่บริหารก็เป็นคนจีน แต่ว่าตัวบริษัท SHEIN เนี่ยไปจดทะเบียนตั้งบริษัทอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยครับแล้วโรงงานผลิตอยู่ที่ไหนก็ปรากฏว่าโรงงานผลิตอยู่ในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่นะครับแล้วก็ส่งออกสินค้าเนี่ยนะครับซึ่งเป็นแฟชั่นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนี่จะเป็นของผู้หญิงเนี่ยนะครับเข้าไปขายในทั่วโลกโดยเฉพาะในอเมริกาเหนือยุโรปแล้วก็เอเชียผลปรากฏว่าธุรกิจนี้เนี่ยนะครับก็เลยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าในยุคสมัยที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ไงท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับในช่วงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเนี่ยมันจะมีแบรนด์เสื้อผ้าที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องเน้นเรื่องของอะไรครับ คุณภาพสูงเกินไป ไม่จำเป็นต้องเลือกอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องของอะไรราคาที่สูงเกินไป ไม่จำเป็นที่แบบว่าใส่แล้วเนี่ยนะครับจะออกมาเป็นแบบวิลิศมาหราเอาแค่ว่า simple the best หรือ simply the best เอาง่ายๆแต่ดูดีแถมดูมีราคาตอนนี้พฤติกรรมของคนเปลี่ยนไปเป็นในแบบนี้หมดแล้วนะฮะมันก็เลยได้เกิดธุรกิจแบบประเภทอย่างนี้อย่างเช่น Fast Retailing ซึ่งเป็นเจ้าของ Uniqlo ก็ขยายสาขาไปทั่วจนกระทั่งคนที่เป็นเจ้าของชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับกลายเป็นระดับเศรษฐีต้นๆของโลกหรือว่าญี่ปุ่นไปแล้ว SHEIN นี่ก็น่าสนใจนะครับปรากฏว่าเช้าวันนี้เนี่ย SHEIN เนี่ยนะฮะได้ติดต่อให้กับสามสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของอเมริกาพูดชื่อไปนี่เบอร์ใหญ่ทั้งนั้นและ และธนาคารทั้งสามแห่งเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะฮะธนาคาร Goldman Sachs Group Incorporation นี่เป็นธนาคารที่แบบระดับเบอร์หนึ่งเชี่ยวชาญทางด้านของเอาบริษัทเข้าตลาดหุ้นนะครับต่อมาก็เป็นธนาคาร เจ พี Morgan Chase and Co ซึ่งเป็นธนาคารใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับและสุดท้ายก็คือธนาคาร Morgan Stanley ถ้าใครอยู่ในวงการการเงินการธนาคารนี่นะครับร้องอู้ฮูหมดเลย บริษัทอะไรกล้าใช้ธนาคารระดับโลกชั้นนำอย่างนี้ บริษัทนี้แหละครับ SHEIN เป็นของคนจีนแต่สำนักงานอยู่สิงคโปร์โรงงานอยู่ในเมืองจีนนะครับก่อนหน้านี้นี่นะครับ SHEIN เนี่ยนะฮะเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็เป็นบริษัทที่ถูกตีมูลค่า เชื่อไหมครับก่อนหน้านี้เขาถูกตีมูลค่าว่าเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงถึง หกหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีมูลค่าถึง สองจุดสามแปด ล้านล้านบาทนะทั้งๆที่ยังไม่ได้เข้าตลาดหุ้นเลยนะฮะแต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะครับเขาก็มีความหมายมั่นปั้นมือแล้วนะฮะว่าต้องการอยากจะเอาแบรนด์ SHEIN เนี่ยเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กภายในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับทีนี้เขาก็ตีมูลค่ากันเพราะตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะฮะว่าราคาหุ้นของเขาที่เรียกว่าหุ้น ไอ พี โอ ของเขาจะตกหุ้นละกี่บาทเออหุ้นละกี่ดอลลาร์นะฮะราคาพาอยู่ที่เท่าไหร่แต่ขนาดว่ายังไม่ได้เข้าตลาดหุ้นนิวยอร์กแค่มีข่าวว่าแต่งตั้งสามธนาคารเนี่ยมาร่วมวงเพื่อที่จะเอาเข้าตลาดหุ้นนิวยอร์กเนี่ยบริษัท เครือข่ายร้านแฟชั่นเสื้อผ้าแห่งนี้ก็มีมูลค่าเข้าไปแล้ว สองจุดสามแปด ล้านล้าน เขาบอกว่าถ้าเข้าตลาดไปแล้วจะมีมูลค่าเป็น เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐจาก หกหมื่นหกพัน ล้านจาก หกหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็น เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คือจะมีมูลค่าจาก สองจุดสามแปด ล้านล้านเป็น สามจุดสองสี่ ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าน้องๆปีงบประมาณประเทศไทยทั้งปีเลยครับนี่คือมูลค่าของตลาดเออโทษของบริษัทแห่งนี้นะครับ SHEIN เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นธุรกิจแฟชั่นที่ไม่ได้เป็น fast retailing ที่ไม่ได้เป็น fast fashion แต่เขาเป็นธุรกิจที่เรียกว่า on demand fashion เออ นึกออกไหม สิ่งที่เป็นกลยุทธ์ของ SHEIN นี่คืออย่างนี้ครับ ออกแบบเร็ว เปลี่ยนแปลงเร็ว รู้เทรนด์ของคนที่จะใส่เสื้อผ้าโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นลูกค้าเป้าหมายได้เร็วนะฮะ ใช้สื่อออนไลน์เป็นหลัก จัดส่งแบบโดยตรงโดยไม่ผ่าน บรรดาพวกระบบโลจิสติกต่างๆที่เป็นภาคเอกชนโดยทั่วไปเพื่อตัดปัญหาความล่าช้าเห็นไหมฮะใช้กลยุทธ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับและตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้พอเทียบยอดขายเฉพาะในตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ SHEIN มียอดขายมากกว่าเสื้อผ้าแบรนด์ของ Zara และมียอดขายมากกว่าแบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเหลือเชื่อไหมฮะทีนี้สิ่งหนึ่งที่ถามว่าแล้วเขาจะสามารถเข้าตลาดหลักทรัพย์แบบชนิดที่ไง ง่ายหวือหวาไหมเรื่องนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องยากนะครับเพราะถ้าอะไรท่านผู้ชมทราบไหมอะไรที่เป็นปิ้งขึ้นมาว่าเป็นธุรกิจสัญชาติจีนแล้วก็มันจะเข้ามาสู่เรื่องราวทางการเมืองระหว่างประเทศโดยอัตโนมัติทันทีนะครับและโดยเฉพาะในยุคประมาณ ห้าถึงสิบ ปีให้หลังเนี่ยนะครับความที่ไม่ลงรอยกันในแง่ของการเมืองระหว่างประเทศการกีดกันทางการค้าหรือการกีดกันทางด้านภาคบริการ ทั้งหมดมันเกิดขึ้นระหว่างอเมริกากับจีนมาอยู่ตลอดเวลาครับดังนั้นเนี่ยบริษัท SHEIN เนี่ยนะฮะก็เลยถูกทั้งแรงกดดันทางการเมืองในสหรัฐอเมริกาครับโดยมีวุฒิสมาชิกในสหรัฐอเมริกาประมาณ สิบหก คนเนี่ยนะครับในสภาคองเกรสคือสภาสูงของอเมริกาเรียกว่าวุฒิสมาชิกเนี่ยนะฮะ ส่งหนังสือไปถึงประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท SHEIN ที่เป็นคนจีนนะครับแล้วก็ส่งหนังสือไปยังสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกอลอตของอเมริกาให้ทำการตรวจสอบสถานะทางการเงินและสภาพธุรกิจของ SHEIN ที่ดำเนินการอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับแต่ที่ว่าจดหมายไปถึง ซี อี โอ ของ SHEIN เนี่ยคืออะไรทราบไหมฮะคือเขามองอย่างนี้ครับว่า โรงงานผลิตเสื้อผ้าของแบรนด์ SHEIN ในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะครับหนึ่ง สภาพของการทำงานมีรายงานมาว่าอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่และไม่เป็นมิตรต่อแรงงาน สอง มีการใช้แรงงานที่ไม่ถูกต้องและอาจจะละเมิดเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายแรงงานระหว่างประเทศ สาม ผ้าใช้คอตตอนหรือผ้าฝ้ายมีการรายงานบอกว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเสื้อผ้าของ SHEIN นั้นเป็นคอตตอนหรือผ้าฝ้ายที่อยู่ในประเทศจีนซึ่งมีบางพื้นที่เป็นข้อขัดแย้งระหว่างประเทศในการใช้ผ้าฝ้ายหรือว่าคอตตอนเป็นวัตถุดิบในการผลิตเสื้อผ้าของแบรนด์ SHEIN นะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับปรากฏว่ายังมีเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ การใช้แรงงานที่ผิดประเภทในการผลิตสินค้าเสื้อผ้าของแบรนด์ SHEIN อีกต่างหากนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นข้อจำกัดละและมันกลายเป็นอุปสรรครวมถึงความท้าทายว่า ตกลงเนี่ยบริษัทนี้จะสามารถเข้าจดทะเบียนในประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งๆที่เป็นสัญชาติจีนได้หรือไม่ ในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่าตลาดเกี่ยวกับเรื่องของหุ้น ไอ พี โอ ในตลาดสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกตอนนี้ตกต่ำจริงๆประเภทใครได้หุ้นจองเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องจองนะครับเขาเรียกว่าเป็นหุ้นจองต่ำ ไม่ใช่หุ้นจองพอดีนะฮะเป็นหุ้นจองต่ำคืออุตส่าห์ได้ราคาจองนอกตลาดพอเข้าเคาะกระดานวันแรกปรากฏว่าปิดตลาดลงมาต่ำกว่าจองเราเรียกว่าหุ้นจองต่ำนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับถามว่า SHEIN เขาเขายอมไหมนะสำหรับข้อจำกัดข้อท้าทายพวกนี้บอกเขาก็ไม่ได้ยอมนะฮะเพราะในเมื่อยอดขายเขาดีแล้วคนอเมริกันที่เป็นสาววัยรุ่นอะไรอย่างนี้ก็ชอบเสื้อผ้าของเขาด้วยนี่นะครับเขาก็เลยตัดสินใจนะฮะ ไปตั้งศูนย์กระจายสินค้าเสื้อผ้า SHEIN ในสามประเทศ สหรัฐอเมริกาแคนาดาและก็ในทวีปยุโรปหลายประเทศด้วยนะครับนอกจากนี้นี่นะครับก็ยังตั้งโรงงานผลิตเสื้อผ้าแบรนด์ SHEIN ที่อยู่ในประเทศบราซิลตุรกีและในอินเดียซึ่งอยู่ในเอเชียด้วยนอกเหนือจากจีนแผ่นดินใหญ่นะฮะ นี่แหละครับก็เลยกลายเป็นข่าวฮือฮาเช้าวันนี้ว่านี่จะเป็นธุรกิจของคนจีนอีกหนึ่งธุรกิจโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเนี่ย จะสามารถข้ามน้ำข้ามทะเลไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กได้หรือไม่นะครับ